อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของสมุยนะครับ พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นหินตาครับ หินตา แล้วแต่เพื่อนๆทุกคนจะจินตนาการ ตรงนี้เขาเรียกว่าหินตาครับ หินยายก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ท้องฟ้ามืดเลยเหมือนฝนจะตกนะครับ ที่ให้ชมก็คือหินตานะครับ <laughs> เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ ธรรมชาติครับสรรสร้างสิ่งสวยงามนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นทะเลน้ำทะเลต่างชาติก็มาเล่นน้ำมาว่ายน้ำ snorkeling ด้วยนะครับ ท้องทะเลสมุยสวยงามครับ สวยงาม พาชมบรรยากาศ สวยๆของสมุยครับ หินยายก็จะอยู่อีกฝั่งนะครับ ที่อยู่ด้านบนที่เห็นนะครับ ขึ้นไปดูขึ้นไปชม แต่ไม่รู้จะนั่นหรือเปล่า เดี๋ยวเดินขึ้นไปนะครับ อากาศร้อนอยู่นะ <laughs> ต้องระมัดระวังครับ ต้องระมัดระวังอันตรายนะครับ เป็นโขดหินทั้งนั้นเลย ยิ่งสวติ้งยิ่งเพิ่มความระมัดระวัง <laughs> สวัสดีครับ เรามาดูฝั่งทางด้านหินใหญ่นะครับ มีร้านค้าเยอะแยะเลย อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของหินยาย หินตาหินยายทำไมอยู่ไกลกันจังเลย คงคิดถึงกันแย่เลยนะเนี่ย เดินลงไปนิดหนึ่งครับ ถ้ามองจากจุดนี้นะครับก็จะเห็น หินตานะครับ ดูเด่นเป็นสง่าเลย แดดร้อน <laughs> เหงื่อเต็มเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมที่มาให้กำลังใจกันนะครับ เดินไปก่อน โขดหิน ถ้าเดินไม่ระมัดระวังนะอันตรายนะครับ ต้องเดินอย่างระมัดระวัง โอ้ร้อนเลย มาอยู่ อีกฝั่งนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามกับ หินตะหินหินตานะครับ หินตานะครับ เห็นอยู่ไกลๆนะครับ จะเห็นนะ ก็มีฝรั่งเขาก็มาเล่นน้ำทะเลนะครับ อยู่ข้างๆเนี้ย เป็นหาดเล็กๆนะครับ แต่สวย อ่าบางคนนะครับเขาก็ snorkeling กันนะครับ อ่าโอ้บรรยากาศดีจังเลย บรรยากาศดีครับ คุณพิมพิไลขอบคุณครับ อยากไปเที่ยวมาเลยครับ มาเลยตามมาเลยสมุยช่วงนี้น่าเที่ยวมาก สวยสุดๆเลย อยู่ที่หินตาหินยายสมุยครับ ยืนตากแดดร้อนเลย <laughs> แต่ก็สวยคุ้มค่าเลยนะครับ อันนี้คือ หินตา บรรยากาศสวยสุดๆเลย ท้องทะเลไทยนะครับ สวยงามมาก เราต้องเที่ยวเมืองไทย <laughs> ถ้ามีโอกาสก็ไปต่างประเทศบ้าง <laughs> บรรยากาศสวยงามครับ สวยงามจริงๆ ไกล <laughs> ครับผมอยู่หัวหินไอ้ <laughs> อยู่สมุยครับ คุณแมทเตโอนะครับ โทษทีนะอ่านผิด อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ไหน อยู่ต่างประเทศไหม คุณพิมพิไลอยู่ไหนครับ ฝนตกเหรอ อยู่สมุยวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งสวยงามเลยอะ แต่ว่า เหมือนฝนจะตกนะ มันก็มีมืดครึ้มบ้างนะครับเนี่ย เหมือนฝนจะตก แต่ว่า ท้องทะเลสวยครับ ท้องทะเลสวย อยู่กรุงเทพครับ ครับผม เที่ยวสมุยด้วยกันนะ เที่ยวสมุยด้วยกัน มาดูหินยาย หินยายกับหินตาทำไมเขาอยู่ไกลกันจังเลย ต่างชาติเยอะมากเลยครับ สมุยเหมือนว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศเลย มีแต่ฝรั่งทั้งนั้นเลย ต่างชาติ มาเที่ยวเกาะสมุยเยอะมาก อันนี้ อันนี้จะเป็นหิน หินยายนะครับ หินยาย ถ่ายลงไป มันต้องลงไปอีกนะครับ แต่ว่ามันอันตรายเลยไม่กล้าเดินลงไป มันต้องไปถ่ายจากจุดด้านล่างนะครับ ถึงจะเห็น ถึงจะเห็น หินยายได้อย่างชัดเจน อันเนี้ย ผมเดินลงไปไม่ได้มันอันตราย <laughs> อันนี้ให้เห็นนะครับ อันนี้ อันนี้ความสวยงาม ความสวยงามของหินยาย หมุนมุมกล้อง โอเคได้ครับ ถ้าเห็นไกลๆนะครับ ไกลๆโผล่มานะก็คือหินตานะครับ หินตา อันนี้ที่อยู่ด้านบน ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะ ถามว่าเยอะไหม ก็เยอะ เพราะว่าเขาทยอยมาเรื่อยๆ <laughs> ครับผม ขอบคุณครับ กำลังหมุนมุมกล้องนะครับ ให้ดูเรื่อยๆ อ่า เดี๋ยวเดินขึ้นไปก่อนนะครับ อันตราย หมุน หมุนไปเรื่อยๆ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเป็นลม ร่วงลงโขดหิน อ่า โอ้เห็นเครื่องบินด้วยนะครับ เครื่องบินกำลังจะลงแล้วนะครับ สวยงาม มาเที่ยวสมุยครั้งนี้รู้สึกประทับใจมากเลย ภาพอาจจะไม่นิ่งนะครับ เพราะว่าไม่มี ไม่มีไม้ ไม้เซลฟี่ ถือมือถือนานๆก็เมื่อยเหมือนกัน โอ้ต่างชาติเขาก็ ชมปะการังนะครับ snorkeling อยู่ สวยงามเลยละ ฝั่งนี้เหมือนฝนจะตกนะท้องฟ้ามืดเลย เมฆมืด แต่ว่าใกล้ๆทะเลนะ สวยแจ่มใส มาชมทะเลครับ ทะเลทางด้านนี้สวยนะ ท้องฟ้าก็สวยด้วย พาชมนะครับบรรยากาศสวยงามของ หินตาหินยายสมุยครับ อืม นักท่องเที่ยวก็มา ชมความงามของธรรมชาติ เยอะเยอะเลยล่ะนะครับที่จอดรถนี่แทบจะไม่มีวันนี้ หรือว่าเป็นเพราะวันเสาร์หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปจุดอื่นแล้วนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดไลค์ให้ขอบคุณ กำลังใจที่มอบให้นะครับ เดี๋ยวต้องไปเที่ยวจุดอื่นต่อครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนก่อน เดินขึ้นไปข้างบนมันมีเสียงเพลงนะครับดังมากเลยอาจจะต้อง อ่ายุติการไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวผิดกฎ อันนี้ตรงหินยายนะครับคือถ้าอยากได้ภาพนะครับที่ชัดเจนนะครับ จะต้องเดินต้องเดินลงไปเหมือนนักท่องเที่ยวนี่แหละ มันเป็นทางลาด มันก็ไม่ถึงกับชันมากแต่ว่า ผมไม่ได้ลงไปเพราะกลัวอันตราย นี่เขาจะมาเขาจะมาดู นะครับหินยาย ที่อยู่ตรงนี้นะครับ หินตาโน่นโผล่อยู่ไกลๆโน่นนะครับ นี่นักท่องเที่ยวเขาก็จะเดินลงไป เขาก็จะได้ภาพ อืม โอเคนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม เดี๋ยวขอยุติการไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะ ไปเที่ยวจุดอื่นต่อ แล้วก็ถ้าเดินขึ้นไปข้างบนนะ มันจะมีเสียงเพลง เสียงเพลงดังมาก ขอบคุณทุกคนครับ